สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KENNOVELS Studio ที่นี่คือแหล่งรวมความสนุกตื่นเต้นและจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด เรานำเสนอนิยายแฟนตาซีสุดเข้มข้นที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งเวทมนต์การต่อสู้และสุดยอดวิชาสัตว์เทพและการผจญภัยสุดอลังการเนื้อเรื่องของเราเต็มไปด้วยความลับที่รอการเปิดเผยตัวละครสุดแกร่งที่คุณจะหลงรักโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยจินตนาการอย่าพลาดทุกความมัน กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆที่จะมาเติมเต็มแรงบันดาลใจและความสนุกในทุกวันของคุณ ขอบคุณที่สนับสนุน KENNOVELS Studio ความเดิมตอนที่แล้ว ก่อนที่เซียวหมิงจะก้าวลงจากสนามเสียงใสๆแต่หนักแน่นดังขึ้นเดี๋ยวก่อนทุกสายตาหันไปมองปรากฏร่างของนักรบหญิงปริศนาใช้วิชาตัวเบาลอยตัวลงมาที่สนามประลองอย่างสวยงามนางสวมชุดรัดกุมสีดำกระโปรงยาวแหกข้างเพื่อความคล่องตัวใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกปิดบังด้วยผ้าคลุมบางๆและสวมหมวกสานสีดำที่ไม่มีใครสามารถเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของนางได้เจ้าผู้ใช้หอกเจ้าแข็งแกร่งสมคำร่ำลือหรือไม่ข้าขอท้าประลองกับเจ้าเสียงฮือฮาดังขึ้นในหมู่ผู้ชมอีกครั้งนางเป็นใครกันนั่นมัน นักรบหญิงที่เอาชนะคู่ต่อสู้ในสนามติดต่อกันไม่ใช่หรือเซียวหมิงหยุดเดินหันกลับมาสบตากับนางแม้จะมองเห็นเพียงดวงตาของนางภายใต้ผ้าคลุมแต่เขาสัมผัสได้ถึงรังสีคุกคามที่แผ่ออกมาเขาหยิบหอกขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบถ้าเจ้าต้องการเช่นนั้นข้ายินดีรับคำท้าเสียงโห่ร้องดังขึ้นทั่วสนามศึกครั้งนี้จะเป็นศึกที่ดุเดือดหรือไม่ ตอนที่สิบเก้าผู้ท้าชิงหญิงปริศนาในชุดดำสนามประลองตกอยู่ในความเงียบงันทุกสายตาจับจ้องไปยังนักรบหญิงปริศนาที่ชื่อหลิงเอ๋อไปเสี่ยวผู้ท้าทายเซียวหมิงด้วยท่าทีสงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยไอสังหารที่แผ่ออกมาจากร่างของนางเจ้าจะรับคำท้าหรือไม่เสียงของหลิงเอ๋อไปเสี่ยวเยือกเย็นดวงตาภายใต้ผ้าคลุมจ้องมองเขาอย่างแน่วแน่เซียวหมิงกระชับหอกในมือดวงตาของเขาฉายแววสนใจก่อนพยักหน้ารับคำท้าด้วยรอยยิ้มหากเจ้าต้องการเช่นนั้นข้ายินดีรับคำท้าจากเจ้า สนามประลองเงียบกริบหลิงเอ๋อไปเสียวดวงตาคมกริบจับจ้องเซียวหมิงที่ยืนสงบนิ่งมือข้างหนึ่งถือหอกยืนอย่างมั่นคงทวงท่าองอาจหลิงเอ๋อไปเสียวกล่าวเจ้าเป็นคนที่น่าสนใจเซียวหมิงหรือว่าข้าควรเรียกเจ้าด้วยชื่ออื่นดีเซียวหมิงกล่าวพร้อมยิ้มที่มุมปากเจ้าคิดมากไปแล้วข้าเป็นเพียงชาวยุทธพเนจรเท่านั้นหลิงเอ๋อไปเสียวกวาดสายตาประเมินแล้วกล่าวว่าวิชาที่นายใช้ดูเหมือนเจ้าจะไม่ใช่แค่ชาวยุทธธรรมดาหวังว่าข้าจะได้เห็นฝีมือที่แท้จริงของนายผู้คุมสนามประลองชูมือขึ้นก่อนประกาศเริ่มการต่อสู้หลิงเอ๋อไปเสียวพุ่งเข้าโจมตีทันทีกระบี่ในมือพุ่งแหวกอากาศเสียงหวีดหวิวดังขึ้นเป็นสัญญาณอันตรายเซียวหมิงใช้วิชาตัวเบาถอยหลังไปสามก้าวก่อนที่ปลายกระบี่จะเฉียดหน้าอกของเขาไปเพียงเสี้ยววินาทีเขาใช้หอกหมุนปัดการโจมตีอย่างคล่องแคล่วหลิงเอ๋อไปเสียวใช้กระบวนท่ากระบี่เงาไร้ร่องรอยกระบวนท่านี้ทำให้กระบี่เคลื่อนที่เป็นเงาลวงตาตวัดแทงและฟันรวดเร็วราวสายลมเซียวหมิงใช้กระบวนท่าหอกมังกรพิโรธคำรามเขาตวัดหอกในมุมโค้งเป็นวงกว้างสร้างแรงกดดันมหาศาลก่อนแทงสวนออกไปเซียวหมิงยิ้มกระบี่ของเจ้าก็ไม่เลว กระบี่ในมือนางแหวกอากาศเป็นประกายเย็นเยียบการโจมตีของนางรวดเร็วจนแทบมองไม่เห็นท่วงท่าของนางงดงามราวกับการร่ายรำแต่แฝงไปด้วยพลังสังหารอันแหลมคมเซียวหมิงใช้วิชาตัวเบาหลบหลีกพลิ้วไหวดุจสายลมก่อนสวนกลับด้วยการใช้ท่ามังกรสวรรค์เกลียวคลื่นดัดแปลงให้เข้ากับหอกของเขาแสงสีทองจากหอกปะทะกับไอเย็นของกระบี่เสียงโลหะกระทบกันดังก้องทั่วสนามประลองเจ้ามิใช่คนธรรมดาแน่นอนหลิงเอ๋อไปเสี่ยวกล่าวพลางเพิ่มความเร็วในการจู่โจมเซียวหมิงยิ้มแล้ว กล่าวเจ้าก็เช่นกันการต่อสู้ระหว่างหอกและกระบี่ดำเนินไปอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครใครจะเป็นฝ่ายชนะและแท้จริงแล้วหลิงเอ๋อไปเสี่ยวเป็นใครกันแน่เมื่อหอกและกระบี่ปะทะกันศึกครั้งนี้จะพลิกผันไปเช่นไร เงาร่างของทั้งสองพุ่งเข้าปะทะกันหอกในมือเซียวหมิงวาดเป็นวงโค้งประกายคมกริบในขณะที่กระบี่ของหลิงเอ๋อไปเสี่ยวเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วดุจสายลมที่ไม่มีวันจับต้องได้ทั้งสองแลกกระบวนท่ากันอย่างดุเดือดฝูงชนรอบสนามกลั้นหายใจมองดูการต่อสู้ที่ตื่นตาตื่นใจนี้เสียงปะทะของอาวุธดังก้องเซียวหมิงใช้ท่ามังกรทยานฟ้าหลบหลีกหลิงเอ๋อไปเสียวดวงตาคมกริบของนางจับจ้องการเคลื่อนไหวของเขาได้ทุกๆระยะไม่มีแม้แต่ร่องรอยความลังเลขณะที่ปลายกระบี่ของหลิงเอ๋อไปเสียวแทงสวนออกมาทั้งสองประสานสายตากันเพียงเสี้ยววินาทีแต่กลับรู้สึกยาวนานความเงียบสงัดปกคลุมไปชั่วขณะแม้แต่สายลมยังหยุดพัดพลังลึกลับบางอย่างแล่นผ่านระหว่างทั้งสองหลิงเอ๋อไปเสียวกล่าวด้วยเสียงเย็นชาแต่ดวงตาเป็นประกายเจ้าหลบเลี่ยงมาโดยตลอดเช่นนี้เห็นข้าเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่คู่ควรหรือเซียวหมิงยิ้มมองนางด้วยแววตาสงบนิ่งเปล่าเลยแม่นางข้าเพียงไม่ต้องการใช้กำลังกับแม่นางก็เท่านั้นคำพูดของเขาทำให้หลิงเอ๋อไปเสียวชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่ประกายตาของนางจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยทว่าแทนที่จะพอใจกลับเป็นความดุดันและความโกรธปรากฏขึ้นแทนหลิงเอ๋อไปเสียวหัวเราะเบาๆแต่เต็มไปด้วยไอสังหารหือเจ้ามองข้าต่ำเกินไปแล้วทันใดนั้นกระบี่ของหลิงเอ๋อไปเสียวพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วที่มากกว่าก่อนหน้าคลื่นพลังของกระบี่แหวกอากาศดั่งสายลมอันแหลมคมเซียวหมิงขยับหอกตั้งรับแต่ยังคงออมมือเขาถอยหนึ่งก้าว สองก้าวและสามก้าวแต่หลิงเอ๋อไปเสียวไม่ให้โอกาสกระบวนท่าของนางต่อเนื่องราวสายน้ำไม่มีช่องว่างให้ตั้งหลักเซียวหมิงที่เคยเป็นฝ่ายหลบกลับต้องตั้งรับจริงจังเป็นครั้งแรกเซียวหมิงถอนหายใจแผ่วเบาดูเหมือนว่าข้าคงต้องเอาจริงแล้วในฝูงชนฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังของเซียวหมิงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยในที่สุดเขาก็ไม่ออมมืออีกต่อไปแต่ยังคงควบคุมพลังไว้เพียงสามส่วนตามคำเตือนของชายชราหลิงเอ๋อไปเสียวเปลี่ยนกระบวนท่าใช้วิชากระบี่เงาสดับจันทร์กระบวนท่านี้ทำให้ร่างของเธอหายไปในเงามืดก่อนจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับกระบี่ที่พุ่งตรงมาที่เซียวหมิงเซียวหมิงยืนนิ่งอย่างสงบพร้อมกล่าวว่าใช้วิชาเงางั้นหรือเซียวหมิงไม่รอช้าเปลี่ยนเป็นใช้วิชามังกรสวรรค์เก้านภาถ้ามังกรเงาจำแลงเก้านภาทันทีร่างของเขากระจายออกเป็นเงาจำแลงเก้าสายราวกับมีมังกรเก้าตัวพุ่งทะยานออกมาเงาพวกนั้นเคลื่อนที่ไปพร้อมกันสร้างภาพลวงตาที่เหนือการคาดเดาทำให้ศัตรูสับสนและแยกไม่ออกว่าเงาไหนคือตัวจริงหลิงเอ๋อไปเสียวตกตะลึงในเสี้ยววินาทีเงาของเซียวหมิงโอบล้อมเธอราวกับกับดักมังกรหลิงเอ๋อไปเสียวคิดในใจ นี่มัน เงาลวงตา หรือวิชาจริงกันแน่ เธอรีบตวัดกระบี่ป้องกันตัวเองฟันออกไปโดนเงาหลายสายแต่ทุกครั้งที่ฟันออกไปกลับเป็นเพียงเงาลวงตาที่สลายหายไป จนกระทั่ง เงาหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาจากด้านหน้าอย่างรวดเร็ว หลิงเอ๋อไปเสียว คิดในใจ เร็วเกินไป ข้าจะต้านได้หรือไม่ เธอเร่งพลังฝ่ามือข้างหนึ่งดันกระบี่รับแรงปะทะขณะที่เงานั้นพุ่งทะลวงเข้ามา เซียวหมิงกล่าว เสียงเย็นชา สายไปแล้วแม่นาง ปลายหอกของเซียวหมิงหยุดอยู่เพียงไม่กี่นิ้วจากหน้าผากของหลิงเอ๋อไปเสียว ลมพายุจากแรงกระแทกพัดกระจายออกไปรอบด้านทุกสายตาจับจ้องไปที่ทั้งสองคนในสนามประลอง เซียวหมิงกล่าว เสียงเรียบ ล่วงเกินแล้วแม่นาง หลังจากเซียวหมิงกล่าวว่า ล่วงเกินแล้วแม่นาง ทั้งสนามกลับเงียบกริบฝูงชนแทบกลั้นหายใจมองการต่อสู้ของทั้งสองที่ดำเนินไปอย่างดุเดือด หลิงเอ๋อไปเสียวไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเพียงแค่ยกกระบี่ขึ้นเบื้องหน้าอีกครั้งในตาของนางฉายประกายเย็นชามือเรียวกระชับกระบี่มั่น หลิงเอ๋อไปเสียวกล่าว น้ำเสียงเรียบแต่ทรงพลัง ยังไม่จบแค่นี้หรอก ทันทีที่สิ้นเสียงร่างของนางก็พุ่งเข้าประชิดตัวเซียวหมิงราวกับสายลมกระบี่บางเฉียบในมือนางฟาดฟันลงมาเป็นประกายวูบไหวเซียวหมิงพลิกหอกในมือหมุนตัวรับกระบี่ของนางอย่างรวดเร็วแรงปะทะสั่นสะเทือนผ่านปลายอาวุธทั้งสอง แต่แทนที่เขาจะโจมตีกลับเขากลับใช้วิชาตัวเบาผลัดถอยออกไปสองก้าวอย่างรวดเร็ว เซียวหมิง ยิ้มแล้วกล่าว เจ้าก็เก่งกว่าที่ข้าคิดไว้มากนะ ฝูงชนรอบสนามเริ่มฮือฮาอีกครั้งการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประลองธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นการประชันกันของจอมยุทธที่แท้จริงหลิงเอ๋อไปเสียวชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วลดกระบี่ลง ประกายตาของนางฉายแววบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ หลิงเอ๋อไปเสียว ยิ้มที่มุมปากแล้วกล่าวว่า ดูเหมือนว่าข้าจะแพ้นายแล้วสินะ เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วสนามประลอง เซียวหมิงถอนหอกกลับก่อนจะประสานมือให้หลิงเอ๋อไปเสียวเป็นเชิงขอโทษนางมองเขาอย่างพินิจก่อนจะยิ้มให้และส่งสายตามองเธอด้วยท่าทีชื่นชม หลิงเอ๋อไปเสียว หายใจถี่เล็กน้อยก่อนจะยิ้มออกมาเจ้าใช้หอกได้ไม่เลว เซียวหมิงสะบัดหอกกลับมาแนบตัวอย่างสง่างามก่อนหมุนตัวเดินออกจากสนามทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบจากผู้ชมรอบด้านที่พากันตื่นตะลึงในฝีมือของเขา ในผู้ชมต่างพากันกล่าวเป็นเสียงเดียว ชายผู้นี้เป็นใครกันแน่ ชายคนหนึ่งกล่าวว่า กระบวนท่าเมื่อครู่เหมือนข้าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่มันแตกต่างออกไป ชายอีกคนกล่าวขึ้น หรือเขาจะเป็นศิษย์ของคนยอดคนเซียวหมิงหรี่ตาลงเล็กน้อยแต่ไม่ตอบอะไรเขาก้าวออกไปจากสนามอย่างเงียบๆทิ้งไว้เพียงเงาสะท้อนแห่งความสงสัยในใจของทุกคน หลิงเอ๋อไปเสียวกล่าวออกมาเบาๆ ข้าชักอยากรู้แล้วว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ ในสนามประลองตกอยู่ในความเงียบก่อนจะตามมาด้วยเสียงฮือฮาของผู้ชม การต่อสู้ที่ดุเดือดแต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งของทั้งสองทำให้ทุกคนต่างสงสัยในตัวตนของเซียวหมิงมากยิ่งขึ้น ตอนที่ ยี่สิบ มังกรเลือดเย็น หลังจากการประลองที่ดุเดือดระหว่างเซียวหมิงกับหลิงเอ๋อไปเสียวสนามประลองยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นไอการต่อสู้แต่ก่อนที่เซียวหมิงจะได้พักเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของลานประลองผู้คนรอบข้างเริ่มส่งเสียงฮือฮาด้วยความตื่นตระหนกชายหนุ่มในอาภรณ์สีดำปักลายมังกรโลหิตก้าวออกมาพลังลึกล้ำและเย็นเยียบแผ่ซ่านออกจากร่างของเขานักสู้คนหนึ่งกระซิบไปหานนั่นคือไปหานบุตรชายของขุนพลใหญ่แห่งแคว้นไปเขาคือจอมยุทธอัจฉริยะที่ถูกขนานนามว่ามังกรเลือดเย็นอีกคนหนึ่งเสริมขึ้นเสียงเบาๆข้าเคยได้ยินมาว่าไปหานมีวิชายุทธที่โหดเหี้ยมไม่เคยปราณีศัตรูแม้แต่คนเดียวหากใครได้ประมือกับเขามีแต่จะต้องนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นไปหานหยุดยืนกลางลานประลองดวงตาคมปลาบจ้องมองเซียวหมิงด้วยสายตาเย็นชารอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่ได้มีความเป็นมิตรแม้แต่น้อยไปหานกล่าวเจ้าคือเซียวหมิงอย่างนั้นหรือข้าอยากรู้ว่าฝีมือของเจ้าจะรับมือข้าไหวหรือไม่เซียวหมิงถอนหายใจเบาๆพลางกล่าวว่าข้ายังไม่ได้พักเลยนะ เจ้าจะรีบร้อนไปไหนกัน ฝูงชนเริ่มส่งเสียงดังขึ้นด้วยความตื่นเต้นทุกคนรู้ว่าไปหานไม่ได้มาท้าประลองเล่นๆหากแต่เขาต้องการบทขยี้ศัตรูตรงหน้าให้สิ้นซากแม้ไปหานจะถูกขนานนามว่ามังกรเลือดเย็นเพราะความเฉียบขาดและความเด็ดขาดในการสู้รบแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นชายชาติทหารที่ตรงไปตรงมาใจกว้างแต่เผด็จการยึดมั่นในคุณธรรมและจงรักภักดีต่อจักรวรรดิและที่สำคัญเขาคือพี่ชายแท้ๆของหลิงเอ๋อไปเสียวไปหานเหลือบมองไปที่น้องสาวของตนที่ยืนเงียบอยู่ด้านข้างสายตาของเขามีแววตำหนิเล็กน้อยก่อนจะตวัดกลับมาที่เซียวหมิงอีกครั้งดวงตาของเซียวหมิงรีลงเล็กน้อยขณะที่มือของเขาค่อยๆกำแน่นศึกครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ไปหานยืนกอดอกพลางมองเซียวหมิงด้วยแววตาคมกริบแม้บรรยากาศรอบตัวเขาจะเต็มไปด้วยกลิ่นอายของนักรบที่แข็งแกร่งแต่กลับไม่มีท่าทีสนใจสำนักหลงอยู่แม้แต่น้อยไปหานกล่าวข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเข้ารวมสำนักหลงอยู่หรอกนะแต่ข้าแค่อยากทดสอบฝีมือของเจ้าด้วยตัวเองเท่านั้นฝูงชนต่างตกตะลึงมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าพูดเช่นนี้เพราะสำนักหลงอยู่เป็นสำนักอันดับหนึ่งที่ใครๆต่างต้องการเข้าสังกัดแต่ไปหานกลับมองข้ามมันอย่างไม่แยแสเซียวหมิงเองก็ประหลาดใจไม่น้อยเขาหรี่ตามองไปหานก่อนจะยิ้มบางๆอย่างมีเลสไน ฝูงชนเริ่มซุบซิบกันอีกครั้งตอนนี้หลายคนเข้าใจแล้วว่าเหตุใดไปหานถึงลงสนามหรือเป็นเพราะเซียวหมิงได้ปะทะกับหลิงเอ๋อไปเสียวก่อนหน้านี้ไปหานคงอยากจะรู้ว่าเจ้าหนุ่มตรงหน้านี้มีฝีมือคู่ควรหรือไม่ เซียวหมิงถอนหายใจเบาๆพลางยักไหล่พร้อมกล่าวดูเหมือนวันนี้ข้าจะไม่มีทางเลี่ยงสินะถ้าเช่นนั้นก็เอาสักตั้งแล้วกันสิ้นคำพูดเซียวหมิงพลิกฝ่ามือเบาๆพลังลมปราณเริ่มแผ่กระจายออกมาเสียงกระแสลมพัดผ่านไปทั่วสนามประลองขณะที่ไปหานยืนนิ่งแต่แววตากลับเปล่งประกายดุจมังกรที่กำลังรอขย้ำเหยื่อศึกแห่งศักดิ์ศรีกำลังจะเริ่มต้นไปหานจะสามารถตัดสินใจได้หรือไม่ว่าเซียวหมิงคู่ควรกับน้องสาวของเขาหรือไม่ เซียวหมิงหันไปมองไป่หานก่อนจะยกมือประสานคารวะเล็กน้อยแววตาสงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความเฉียบคมเซียวหมิงกล่าวก่อนจะเริ่มประลองข้าขอเวลาเดินลมปราณเพื่อฟื้นฟูพลังสักครู่ได้หรือไม่ไป่หานเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าก่อนจะกล่าวออกมาดูเหมือนเขาจะไม่เร่งรีบเพราะมั่นใจในฝีมือของตนเองอยู่แล้วฝูงชนรอบสนามต่างซุบซิบกันบ้างก็คิดว่าเซียวหมิงแค่ยืดเวลาทุกคนในสนามต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นการปะทะของสองยอดฝีมือไป่หานกล่าวตามสบาย ข้าเองก็อยากสู้กับเจ้าตอนที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดเซียวหมิงนั่งขัดสมาธิกลางสนามหลับตาลงช้าๆปรับลมหายใจให้สม่ำเสมอขณะที่พลังภายในเริ่มพลุ่งพล่านและแผ่กระจายออกไปโดยรอบร่างกายของเขาค่อยๆซึมซับพลังฟ้าดินปรับสมดุลระหว่างหยินและหยางในร่างกายเขาเริ่มเดินลมปราณจากจุดถันจงตรงกลางอกจุดสำคัญของพลังจงชี่พลังภายในแผ่กระจายไปยังปอดกระตุ้นระบบหายใจให้สงบนิ่งและมั่นคงก่อนจะไหลต่อขึ้นไปยังลำคอกระตุ้นให้การหมุนเวียนลมหายใจเป็นธรรมชาติและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตจากนั้นลมปราณอีกส่วนหนึ่งไหลเวียนเข้าสู่หัวใจเร่งการสูบฉีดโลหิตไปทั่วร่างเสริมพลังชีวิตให้แข็งแกร่งขึ้นพลังอีกสายหนึ่งถูกส่งผ่านซานเจียวกระจายพลังไปทั่วร่างกายอย่างสมดุลปลดปล่อยพลังอุดตันที่สะสมไว้ เมื่อพลังเดินทางลงมาถึงจุดชี่ไห่ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังที่แท้จริงของร่างกายมันเสริมพลังเหวียนชี่ทำให้พลังภายในไหลเวียนได้ดีขึ้นจากจุดนี้พลังภายในถูกส่งต่อไปยังขาผ่านเส้นเท้าเส้าหยางหมิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายในโบราณกาลกล่าวว่าความสมบูรณ์ของจงชี่สามารถพิจารณาได้จากจังหวะการเต้นของชีพจรที่สวีหลี่ซึ่งอยู่ใต้หัวนมซ้ายเซียวหมิงรับรู้ได้ถึงจังหวะชีพจรที่มั่นคงพลังของเขากลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ทันทีที่พลังของเซียวหมิงถึงจุดสมดุลผิวกายของเขาเปล่งประกายพลังบางเบากลิ่นอายภายในกดดันยิ่งขึ้นผู้ชมรอบสนามรู้สึกถึงกระแสพลังที่แผ่ออกมาอย่างแผ่วเบาแต่ลึกล้ำเซียวหมิงลืมตาขึ้นช้าๆแววตาแปลงประกายพร้อมกล่าวขอบคุณที่ให้เวลาข้าข้าพร้อมแล้วไป่หานยิ้มขยับไหล่เล็กน้อยพร้อมกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นก็มาเสียงระฆังประลองดังขึ้นทั้งสองพุ่งเข้าปะทะกันด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงศึกที่ทุกคนรอคอยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป